โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าการแยกพิมพ์เนี่ยมีพิมพ์อะไรกันบ้างนะครับ จะพูดให้พี่ๆได้ฟังกันก่อนนะครับ พิมพ์เนี่ยจะมีนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับ ที่เป็นหลักๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้นำมาให้พี่ๆได้ดูเนี่ยก็มีนะครับเราเริ่มจากพิมพ์พระรอดก่อนเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับนี่เรียกพิมพ์พระรอดนะครับ จากนั้นจะเป็นคู่นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ พี่ๆนี่นะครับ พิมพ์กลางนะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาเริ่มดูกันเรื่องเก๊แท้และการแยกพิมพ์ก่อนนะครับพี่ๆ อย่างองค์ซ้ายสุดเนี่ยนะครับ ของผมเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พี่ๆ พิมพ์พระรอดเนี่ยแยกยังไง พี่ๆจำได้เลย อย่างแรกนะครับ พิมพ์พระรอดเนี่ยนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ ที่เห็นกันก่อนเลยนะครับ แล้วบัวเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับ จะชิดกับเห็นไหมครับ ชิดกับฐานข้างล่างเลยนะครับ พิมพ์เนี่ยจะมีพิมพ์อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระรอดใหญ่พระรอดเล็ก พระรอดชะลูดพระรอดต้อนะครับ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เรียกพิมพ์พระรอดนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ การแยกเก๊แท้นะครับ พี่ๆอย่างแรกเลย อย่างเงี้ยที่ผมแยกเป็นพระรอดเล็กนะครับ เพราะอะไร พิมพ์นะครับ เห็นไหมเห็นหน้าของใบหน้าท่านไหมครับ พิมพ์พระรอดเล็กเนี่ยน่าจะเล็กนะครับ พี่ๆพระรอดใหญ่เนี่ยน่าจะเป็น หัวโหนกขึ้นมาเลย เป็นหน้านกฮูกเลยนะครับ พี่ๆนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ น่าจะเล็ก นะครับ ตัวเห็นไหมครับ บัวเนี่ยจะพอๆกับพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ชะลูดกับต้อเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ จะผอมๆหน่อยนะครับ สมมุติเราแยกพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แยกพิมพ์เสร็จ การที่ผมดูเก๊แท้เนี่ยดูยังไงนะครับ อย่างแรกเลยผมจะเริ่มดูจากนะครับ เส้นสังคติของท่านนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีความคมนะครับ ความคมของท่านเนี่ยจะต้องได้ นะครับ ความคมได้เสร็จปั๊บนะครับ เราก็มาเริ่มไล่รายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ามีความคมขนาดไหน หน้าเห็นไหมครับ ใบหน้าต่างๆเนี่ยคมนะครับนะคม แม้แต่สิ่งสำคัญที่ผมชอบดูเลย จะเป็นพวกฐานนะครับ ฐานเนี่ยนะครับ จะตั้งเป็นฉากเลยนะครับ พี่ๆเห็นไหม เห็นในกล้องไหมครับ นี่เห็นไหม จะตั้งเป็นฉากเลย พวกนี้เนี่ยบล็อกเขาอะเป็นคลั่งนะครับ ตอนกดไปเนี่ยนะครับ พวกนี้จะต้องได้ฉากได้มุมนะครับ เห็นไหม อันนี้จะกดไม่ค่อยเต็มข้างล่างหน่อย แต่ว่าข้างบนเนี่ยยังกดเป็นฉากอยู่นะครับ เมื่อเราแยกพิมพ์หน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเริ่มพิจารณาส่วนต่างๆนะครับ อาทิเช่นหลังนะครับ หลังนะครับ หลังเนี่ยทุกไม่ว่าพิมพ์หน้าหรือพิมพ์หลังเนี่ยเนื้อเนี่ย จะดูเหมือนผิวเผินจะสวกๆนะครับ จะไม่แน่น แต่เมื่อเราขยายส่องเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ เห็นไหม เนื้อเนี่ยก่อตัวกันเป็นแน่นๆนะครับ ไม่สวกนะครับ นะ เห็นไหม แล้วมวลสารเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆเห็นในกล้องเนี่ยเห็นได้เลย จะมีกากเพชรนิดๆนะครับ เห็นไหม เห็นมีไหมครับ มีเห็นกากเพชรไหมครับ เห็นไหมสะท้อนแสงนะครับ พวกนี้ต้องมีนะครับ จากนั้นก็จะมีเม็ดขาวเห็นไหมครับ เห็นเม็ดขาวไหมครับพี่ๆ นี่นะครับ เม็ดขาวนะครับ เม็ดขาวเนี่ยจำเป็นต้องมี และสิ่งสำคัญสุดเลยคือเม็ดแดง องค์นี้เนี่ยในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่อยู่แถวๆมุมนี้นะครับ เม็ดแดง ถ้าพี่ๆเห็นในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเพราะเล็กมากนะครับ เมื่อเราพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มพิจารณาจากข้างนะครับ ข้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ข้างจะดิ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเกิดจากการ อัดบล็อกนะครับ บล็อกเป็นคลั่งกดลงไปจะเกิดคีบนะครับ เห็นไหมครับ เห็นพี่เห็นคีบไหมครับ เห็นไหม เกิดจากความคมนะครับ กดไปจะขึ้นเป็นสัน นะครับ พวกนี้จะไม่สามารถที่ลู่ล้มได้นะครับ เห็นไหม ขึ้นเป็นสันนะครับ เห็นไหม ขึ้นเป็นสัน นะครับ พับปิ้นๆนิดๆได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเกิดจากว่าเนื้อล้นแล้วพับนะครับ เป็นเรื่องปกติของเนื้อผงนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นสันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลย ตรงก้นนะครับ ก้นของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ เห็นอะไรไหมครับพี่ๆ เห็นรอยปิดไหมครับพี่ๆ ตรงรอยปิดเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ บล็อกเป็นคลั่งนะครับ เป็นการกดหน้าเดียว สมมุติผมจะอธิบายให้พี่ๆฟังกันนะครับ นี่สมมุติบล็อกนะครับ เป็นบล็อกอย่างนี้ กดเนื้อลงไป ตึ๊บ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  กดเสร็จปั๊บนะครับ เราเนี่ยจะถอดแม่บล็อกก็คือการงัด นะครับ ก็คือการงัดจากตูด งัดลงไปนะครับ งัดแล้วงัดขึ้นนะครับ ตอนจังหวะงัดเนี่ย ตอนเราแทงออกนะครับ เนื้อเนี่ยมันปิ้นออกมา ส่วนคนส่วนใหญ่ที่เป็นเฉพาะช่างเนี่ย เขาจะพับ ปิดปิดปิดตอนเป็นเนื้อยังเหลวนะครับ นะ ส่วนนี้ที่ผมเจอเนี่ยเป็นเนื้อปิดตรงตูดเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เห็นตูดไหม เห็นไหม จะมีรอยพับนะครับ เห็นไหม ส่วนสำคัญเลย แล้วสิ่งสำคัญนะครับ พระรอดเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเจอหลังจะเป็นคลื่นคลื่นนะครับ คลื่นคลื่น เพราะตอนกดแม่พิมพ์ลงไปนะครับ เห็นไหม ถ้าพระเนี่ย ปั้นดิน ปั้นเนื้อมาน้อยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดเยอะนะครับ แต่องค์นี้หนาเห็นไหมครับพี่ๆ เลยจำเป็นต้องกดเพื่อให้กินแม่พิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่เราเลยเจอเป็นหลังขึ้นคลื่นเยอะนะครับ นะ อันนี้สำหรับพิมพ์พระรอดนะครับ นะ สมมติพิมพ์พระรอดเสร็จแล้ว เราจะดูพิมพ์กลางกันนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าไม่ว่าจะพิมพ์ไหนนะครับพี่ๆ เนื้อเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันได้ แต่มวลสารข้างในโอกาสที่ต้องเหมือนกันเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นการใส่มวลสารลงไปเนี่ยคล้ายกัน แต่ว่าเนื้อที่ เอาไปผสมเนี่ยอาจจะเป็น เนื้ออย่างอื่นอาจจะเป็น หม้อนี้หม้อนี้หม้อนี้คนละแบบกันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามวลสารข้างในจะต้องเหมือนกันนะครับพี่ๆ อย่างอันเนี้ยนะครับ องค์เนี้ยเป็นพิมพ์กลางนะครับนะ นี่นะครับพิมพ์กลางคู่นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับอย่างองค์ขวาผมเนี่ยเป็นพิมพ์กลางใหญ่นะครับอย่างองค์ซ้ายของผมเป็นพิมพ์กลางหน้ากลมนะครับเพราะอะไรผมถึงเรียกว่าพิมพ์กลางใหญ่และพิมพ์กลางหน้ากลมนะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้ดู นะ พิมพ์กลางเริ่มจากพิมพ์กลางหน้ากลมเห็นไหมครับพี่ๆดูก่อนไหมครับพี่พิมพ์เนี่ย หน้าของท่านจะเป็นกลมดิกเลยนะกลมดิกเลย กลมดิกนะกลมดิกเสร็จปั๊บสิ่งที่ผมชอบดูนะครับคือบัวเส้นเม็ดนี้บัวเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ตรงนี้เป็นเม็ดเป็นบัวใหญ่ขึ้นมานะครับตรงอื่นจะเป็นบัวเล็กๆนะครับผมเลยแยกได้ตรงนี้เป็นพิมพ์กลาง พิมพ์กลาง กลางหน้ากลมนะครับแยกพิมพ์เสร็จปั๊บพิมพ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเมื่อเราแยกพิมพ์เสร็จปั๊บ เหมือนพิมพ์พระรอดเลยดูนะครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นสันไหมครับสันที่ขึ้นตรงสังคติของหลวงปู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมพวกนี้สันเนี่ยต้องคมนะครับพี่ๆเห็นไหมตัว ไม่สามารถที่จะดิ้นได้เลยเพราะเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ นี่ เห็นไหมทุกอย่างเห็นไหมครับตั้งเป็นฉากเป็นสันหมดทุกอย่าง แม้แต่บัวเนี่ยที่ว่าล้มๆนะครับบางดอกเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมอย่าง2ดอกนี้ครับเห็นไหมถึงจะล้มเนี่ยแต่ยังคมนะครับเป็นเรื่องปกติของ เนื้อว่านนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยเหลวโอกาสที่จะ กดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหรือว่าไม่สวยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับจากนั้นเราพิจารณาจากหน้าเสร็จนะครับเหมือนองค์พระรอดพิมพ์พระรอดเลยเราก็จะพลิกหลังไปดูกันนะครับ เห็นอะไรไหมครับพี่ๆเห็นไหมครับ นี่มวลสารเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มีเม็ดขาวเห็นไหมครับพี่ๆเม็ดขาวต่างๆเม็ดขาวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเหมือนกันเลยเม็ดขาว เม็ดแดงเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดแดงต่างๆเนี่ยนี่ในกล้องอาจจะดูมองไม่ค่อยเห็นนะเม็ดแดงเนี่ยจะเป็นเหมือนพริกป่นนะครับเม็ดขาวจะเหมือนข้าวเป็นเม็ดเล็กๆนะครับพี่ๆนะครับดูเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เนื้อใน เห็นไหมตอนไม่ส่องเนี่ยเหมือนจะสุกๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองขยายให้พี่ๆดูกันนะครับเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับพี่ๆเนื้อเนี่ยจะแน่นนะครับแน่นมาก นะตรงคาบที่เขาเรียกว่าเนื้อว่านเนี่ยจะมีตรงว่านเห็นไหมครับเป็นเนื้อว่านเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับพี่ๆเนื้อจะไม่เหมือนกับตรงนี้นะเห็นไหมเนื้อจะเป็นจ้ำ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 นะครับเห็นไหมครับพี่ๆเนื้อจะเป็นจ้ำจ้ำ นะเขาถึงเรียกว่าเนื้อว่านนะครับตรงนี้นี่นะครับเมื่อเราพิจารณาหลังเนี่ยเหมือนพิมพ์พระรอดเสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูข้างกัน นะครับพี่ๆ เห็นข้างไหมครับพี่ๆนี่ เห็นอะไรไหมครับพี่ๆ นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆนี่ชัดเลยเหมือนที่ผมบอกข้างจะขึ้นเป็นสันเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่ดิ้น ไม่ดิ้นนะครับนิดๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นสันเห็นไหมครับ รายละเอียดเนี่ยถือว่าดีเห็นไหมตรงนี้เนี่ยที่เป็นรอยยับนะครับเกิดจากการดินปั้นดินแล้วไม่กินพิมพ์กันไม่กินเนื้อกันเลยเห็นเป็นเส้นนะครับเห็นไหมการพิจารณาพวกนี้เป็นธรรมชาติหมดเลยทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับพระเนี่ยจะแท้ได้ก็ต้องดูธรรมชาติเป็นหลักนะครับเห็นไหมเห็นไหมกินดินไม่เท่ากันเห็นไหม นี่กินเนื้อผงไม่เท่ากันนะขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับอันนี้ขอโทษด้วยขอโทษด้วยนี่เห็นไหมครับเห็นไหมขึ้นเป็นสันหมดเลย เห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้สำคัญดูแม้แต่ตรงตูดนะครับองค์นี้เนี่ยเขาอาจจะไม่พับนะครับเพราะว่าอาจจะเนื้ออาจจะพอดีไม่จำเป็นต้องพับ แต่ว่าเห็นอะไรไหมครับพี่ๆเห็นสันไหมเห็นสันไหมครับเห็นสันตรงนี้ไหม สันความคมเดี๋ยวผมขยายให้พี่ๆดูเห็นไหมพลิกตูดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับสันพวกนี้เนี่ยคมมากเลยนะครับพี่ๆพวกนี้เนี่ยเกิดจากธรรมชาติของบล็อกนะครับกดแม่พิมพ์ได้แค่นี้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ล้นบล็อกออกมาแล้วงัดจากแม่พิมพ์ออกนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆเนื้อเนี่ยจะดูผิวเผินเหมือนจะไม่แน่นแต่ว่าเมื่อเราส่องเข้าไปเนี่ยเนื้อจะแน่นนะครับเนื้อจะรวมกันนะครับ เนื้อจะรวมกันแน่นๆนะครับจากนั้นเป็นพิมพ์กลางใหญ่นะกลางใหญ่เนี่ยจะสูสีกับพระรอดเล็กราคานะครับพี่ๆ พิมพ์นี้ทำไมผมดูเป็นกลางใหญ่พิมพ์กลางใหญ่นะครับบัวเนี่ยเห็นไหมแทบจะชิดกับขอบหน้านะครับจะกระโหลกใหญ่นะครับใหญ่เห็นไหมจะคล้ายๆพิมพ์กลางหน้ากลมแต่ว่าหน้าใหญ่กว่านะครับไม่กลมมากจะขึ้นเป็นกระโหลกนะครับแล้วบัวเนี่ยเห็นไหมที่ผมถ้าเป็นกลางหน้ากลมบัวจะใหญ่แล้วบัวชิ้นอื่นจะเล็กแต่อันนี้บัวเนี่ยเท่ากันหมดเลยเห็นไหมครับแล้วจะชิดเห็นไหมเห็นไหมแทบจะชิดแล้วมันจะไม่เหมือนกลางหน้ากลมนะครับ เราดูเนี่ยเหมือนทุกเหมือนไม่ว่าจะพิมพ์ไหนเราดูคล้ายกันหมดเลยนะครับพี่ วิธีการดูก็คือ เห็นไหมครับความคมนะครับความคมของเส้นสังกติเนี่ยคมมากนะครับพี่ๆเห็นไหมแม้แต่ขอบสันของ แขนเนี่ยแขนของหลวงปู่นะครับเห็นไหมยังขึ้นเป็นสันเลยพวกนี้เนี่ยจำเป็นมากนะครับทุกอย่างจะต้องมีความคมในตัวของพระท่านนะครับเห็นไหมเห็นความคมไหมครับลึกพวกนี้ นะเห็นไหมเห็นบัวไหมครับพี่ๆบัวเนี่ยขึ้นเป็นฉากเลย นะเห็นไหมครับบัวเนี่ย รายละเอียดดี เห็นไหมองค์นี้พิจารณาง่ายตรงที่ว่ารายละเอียดเขาดีนะครับกดได้เต็มแม่พิมพ์ดีนะครับนี่เห็นไหมตั้งเป็นฉากนะครับไม่มีล้มนะครับพวกนี้ล้มไม่ได้นะครับล้มเนี่ยล้มได้แต่ว่าอย่าดิ้นนะครับความว่าหมายความว่าดิ้นคืออะไรอาจจะเบอะเบอะนะครับเบอะเบอะคืออะไรขึ้นแล้วก็ยุกยิกยิกยุกยิกขึ้นแล้วก็ยุกยิกยุกยิกหรือว่าอาจจะยุกยิกเลยแล้วก็ขึ้นยุกยิกยุกยิกอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดนะครับพวกนี้เลยต้องมีคำว่าคมเป็นหลักนะครับคมคือตั้งเป็นฉากนะครับนะคมเสร็จปั๊บเห็นไหมครับเราก็มาดูหลังกันเลย เห็นไหมเห็นคราบเนื้อว่านไหมครับนี่เห็นไหมเนื้อว่านเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนื้อน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจะต้องมีนะครับพี่ๆนะ นี่เห็นไหม เห็นได้ชัดเลยองค์นี้เนี่ยเม็ดแดงอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้อันในกล้องอาจจะเป็นเนื้อสีขาวแต่จริงเป็นเม็ดแดงเหมือนแดงป่นเลยนะครับพี่ๆ เม็ดขาวอยู่ตรงไหน นะครับพี่ๆเห็นไหมครับเม็ดขาวเห็นไหมเห็นไหมเห็นเม็ดขาวต่างๆไหมครับพี่ๆพวกนี้คือเรียกเม็ดขาวนะครับแล้วมีกากเพชรนิดนึงเห็นไหมเวลาส่องแสงวิบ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 จำเป็นต้องมีนะครับมีเพื่อง่ายต่อการพิจารณาเรื่องเก๊แท้นะครับ นะจากนั้นเห็นไหมและที่สิ่งสำคัญที่ผมบอกคืออะไรหลังชอบเป็นคลื่นนะครับเพราะเกิดจากกดแม่พิมพ์นะครับนะ จบหลังเราจบเสร็จปั๊บเราก็เริ่มมาไล่ดูข้างกันนะครับพี่ๆเห็นไหม นี่ เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยเป็นสันหมดเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมพวกนี้ล้มไม่ได้เลยนะหรือว่าดิ้นไม่ได้นะสันเนี่ยจำเป็นมาก นะครับข้างเนี่ยถือว่าจำเป็นมากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเห็นไหมโอ้โหองค์นี้นี่เห็นชัดแจ๋วเลยความคมนี่ชัดแจ๋วชัดแจ๋วแจ๋วมากองค์นี้เนี่ยคมองค์นี้เป็นองค์ที่พิจารณาง่ายอีกหนึ่งองค์เลยนะครับยิ่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นสีไหมครับไม่เหมือนกันเห็นไหม เกิดจากตอนผสมมวลสารนะครับแล้วกดเข้าแม่พิมพ์นะครับอันเนี้ย เห็นได้ชัดเลยมีกากเพชรมีเนื้อขาวอะไรเนี่ยให้พี่ๆได้ดูกันเห็นตูดไหมครับพี่ๆ ใช้ว่า ก้นดีกว่าก้นของหลวงปู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเหมือนองค์พิมพ์พระรอดของผมเลยเมื่อกี้มีเนื้อปิดนะครับเกิดจากแทงนะครับแล้วงัดแล้วเอาแล้วมือป้ายปิดนะครับเห็นไหม แล้วเหมือนพิมพ์กลางตรงไหนเห็นไหมเห็นไหมครับพี่ๆ การตั้งเป็นฉากเนี่ยเห็นไหมระนาบเดียวกันเลย เราเลยพิจารณาได้ง่ายว่าพระองค์นี้มีโอกาสแท้สูงนะครับนะจากนั้นเนี่ย เราเรื่องดูเรื่องเก๊แท้กันเสร็จปั๊บเราก็จะไปเรื่องดูเรื่องราคากันนะครับพี่ๆ นะทั้ง3องค์ 3องค์นะครับ3พิมพ์ราคาไม่เหมือนกันสักพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ต้อพิมพ์เล็กอะไรทั้งหมดเนี่ยเราราคาเนี่ยไม่มีองค์ไหนเนี่ยเหมือนกันเลยสักองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยแยกหลายเนื้อหลายโซนราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางจนถึงหลักแสนปลายๆ พิมพ์กลางเนี่ยอย่างคู่นี้นะครับพิมพ์กลางเนี่ยกลางใหญ่เนี่ยจะเทียบเท่ากับพิมพ์พระรอดส่วนพิมพ์ กลาง หน้ากลมเนี่ย หรือว่าพิมพ์กลางต้อชะลูดอะไรเนี่ยมีหมด นะพวกนี้ราคาแตกต่างกันหมดเลยแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์เนี่ยถ้าสวยๆเนี่ยหลักแสนหมดหลักแสนต้นๆนะครับแต่ไม่ถึงหลักแสนกลางๆนะพิมพ์พระรอดกลางเนี่ยนะอยู่ในเกณฑ์หลักแสน100,000 200,000 300,000เนี่ยเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ความสวยเป็นหลักนะพิมพ์กลางแต่พิมพ์พระรอดเนี่ยนะมีหลายเนื้อหลายโซนนะครับอย่างพิมพ์พระรอดเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยแพงจะอยู่ในเกณฑ์สวยๆไม่เกิน หลักแสนระหว่างกลางกับต้นอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็น หน้าใหญ่เลยเนี่ยผมสตาร์ทให้ตั้งแต่หลักแสน ระหว่างกึ่งกลางจนถึงหลักแสนกลางนะครับถ้าสวยๆนะในกรณีสวยๆแต่ถ้าเป็นพิมพ์ พระรอดเล็กพระรอดชะลูดเนี่ยจะอยู่หลักแสนต้นๆเลยนะครับแค่นี้เองพวกพี่ๆเนี่ยก็สามารถ รู้ได้แล้วว่าพระที่บ้านพี่ๆเนี่ยมีโอกาสแท้หรือไม่แท้นะครับนะเนื้อว่านเล่นไม่ยากนะครับนะอยู่ที่ พี่ๆจำมวลสารได้หรือไม่นะครับพี่ๆหรือว่า จำได้เสร็จปั๊บเราก็มาดูกันเหมือนที่ผมสอนไปเนี่ยเผื่อพี่ๆมีที่บ้านเนี่ยพี่ๆเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดเนี่ยก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับนะผมเนี่ยยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรเนี่ยผมรับเช่าหมดนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมก็ไม่ขออะไรมากขอให้พี่ๆเนี่ยมีพระแท้อยู่ที่บ้านนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมบอส งามวงศ์วานขออนุญาตไปก่อนครับสวัสดีครับ